สวัสดีครับกิ๊กคลินิกรถเก้ารูปกิ๊กคู่ซัมเมอร์ของเพื่อนๆนี่พามาชมคลิปรีวิว คุณลุง SUZUKI CARIBIAN ใต้ลุยตะกุยดินขับสี่แท้ตั้งแต่เกิดฮันแน่
ต้องบอกว่าถึงแก่แต่เก่านะเนี่ย
ถึงแก่แต่เก้านะเนี่ย
ดูซะก่อนดูจัดทรงมาก่อน
ดูจัดส่งซะก่อน
เฉพาะค่าทำนะครับหนึ่งแสนบาทไม่อยู่แน่นอน
ไม่อยู่แน่นอนคันนี้เดิมทีเป็นรถเขาเรียกว่าอะไรนะคุณตั้มตู้ปลา
ตู้ปลา
เราได้ทำการนี่แจ้งดัดแปลงลงหน้าที่แปดแล้วนี่แจ้งดัดแปลงถูกต้องเลย
ทุกวันนี้ทำยากมากนะไอ้เรื่องแจ้งดัดแปลงนะกิ๊ก
นี่นี่ระบุชัดเจนเลยคันนี้
นี่มาดีตรงนี้แหละแจ้งดัดแปลงแล้ว
นี่แจ้งดัดแปลงเครื่องยนต์พันสี่
พอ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 รายละเอียดไม่ต้องเยอะเอาราคามาก่อนแล้วคุณกิ๊กเท่าไหร่
เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพอพี่ๆเอาไปใช้กันเลยเล่มทะเบียนชุดโอนครบภาษีไม่ค่าต่อแจ้งดัดแปลงลงเล่มแล้วถูกต้องนะจ๊ะนะจ๊ะ
ก็บอกว่าราคาที่เราขายค่าทำไม่ได้แน่นอน
ไม่ได้แน่นอนโอ้ย
นะแล้วมาดูกันครับรายละเอียดของตัวรถคุณกิ๊กสตาร์ทขับไปดีกว่า
เอาอะเอาเลยเดี๋ยว
เอาเลยดิ
ขับขับขับ
จัดเลยครับ
นี่เวลาเวลาจะขับซี่มันต้องลงมามามุดมุ่นอย่างนี้ก่อนนะมุ่นให้คำฟรีล็อกอ่ะมุ่นให้ให้มาคำว่าล็อกก่อนนี่
ฟรีล็อก อ่าล็อกไอใช้งานง่ายๆครับทุกอย่างใช้งานได้หมด
ตึ้งนี่ ตั้ง ใช้งานได้หมดครับ
เพราะว่าเป็นรถใช้งานอยู่ทุกวันนะครับไม่ใช่รถจอด
อู้คันนี้คันนี้วิ่ง
วิ่งไกลเพชรบูรณ์เขาคงเขาค้อ
เพชรบูรณ์เข้าขอสระบุรีจากบ้านโป่งราชบุรีไปนะ
อ่า เดินทางบ่อย
ที่เจ้าของเขาเป็นวิศวะเขาขับไปทำงานเดินทางบ่อย
เดินทางบ่อย นี่ดูโซ่ทรงก่อนครับ
รถส่งแล้วองค์เอง
ของแต่งนี่ให้หมดนะ
หายหมดเลยไม่มีทอด
ต้องบอกว่า detail รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยไฟสปงสปอตไลท์เนี่ยคือ
ใช้งานได้หมดเลย
ใช่รายละเอียดมันเยอะครับรถคันหนึ่งมี rack บน rack ล่างกระบะนี่เปิดได้นะเก็บของได้อีกอ่า
เปิดไว้ของได้ แจ้งไว้ก่อนพี่ๆมันใช้น้ำมันได้แก๊สได้แต่ตำหนินิดหนึ่งแก๊สไม่ได้ลงเล่มแค่นั้นแหละคันนี้
อ่าแค่แก๊สอย่างเดียว
ทำ แค่แก๊สอย่างเดียว
ไม่อยากให้เสียประวัติรถนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากใช้น้ำมันแจ้งยกเลิกแก๊สออกโอนขนส่งปกติเลย
ใช่ถอดแก๊สออกอย่างเดียวพอไม่ต้องแจ้งเพราะยังไม่ได้แจ้งลงเล่ม
อ่า ใช่ ใช่แค่ถอดแก๊สออกก็โอนได้เลยเพราะตอนนี้ระบบน้ำมันก็ใช้ได้
ใช้ได้สองระบบ
อ่ะคุณกิ๊กลองเลยแล้วกัน
สตาร์ทติดง่าย และที่สำคัญแอร์เย็นนี่จะหักนี่ ระบบใหม่ขึ้นตรงนี้ด้วยเนี่ย
เวลาขับเป็นดิจิตอล
ดิจิตอล
ไหนกิ๊กข้างหลังเป็นไงวะ
อ่าให้ดูก่อนเดี๋ยวค่อยขับให้ดู
อ่าข้างหลังเป็นยังไง
ข้างหลังเนี่ยนอนได้เลย
นี่ครับเพื่อนๆดูงานครับว่าเนียนแค่ไหน
สะอาดคันนี้
อย่างเนียนนะ ไม่หมูหมากาไก่เลยงาน อ่ะภายนงภายในเก็บเรียบร้อยหมด
เกียร์เกียร์ อุ้ยป้ายเก่งรูด
อุ๊ยโอ้โหกางเกงป้ายแดง
อืมเก่งป้ายแดงป้ายรูดซื้อมาไม่ไหม้เลย
ตัวเท่าไหร่วะเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบเลยอ่ะเดี๋ยวนี้
โอ้แพง เก่งนักศึกษา
อ่ะลองครับเปิดไฟเปิดไฟเลยครับคุณกิ๊ก โอ้ยขับสี่นะครับเพื่อนๆหมุนพร้อมกันสี่ล้อครับ เวลาติดลงติดลมนี่กระแทกขึ้นเลยอย่างเงี้ย ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์เบนซินเดิมนะ
โดนเบนซินแดงเปล่า
ใช่
ขับสี่แม่งกระโจนเลยว่ะ
ถ้าอยากแบบมันๆเนี่ยก็ทำท่อขึ้นบนเลย ทำท่อขึ้นบนเลย
เบรกมือใช้ได้ปกติเลย
เขาเรียกว่ายักษ์แคะตัวเนี้ย
อ่าจัดทรงเป็นยักษ์แคะ
ไหนขอดูห้องเครื่องหน่อย
อ่าห้องเครื่องห้องเครื่องห้องเครื่องใช้เปิดอย่างนี้
เหมือนเดิมนะครับ
อันนี้ก็ไว้กระเป๋าสัมภาระเดินทางได้นะไว้ข้องได้
ใช่ ปิดไฟก่อนกิ๊ก
เดี๋ยวแบตหมดปิดไฟปิดไฟ
เรารีวิวเหมือนที่เคยบอกเหมือนท่านได้มาดูรถด้วยตัวท่านเองนะครับ รายละเอียดทุกเม็ดเนี่ยรอยบุงรอยบุบเราไม่มีการลบเลย
นี่เครื่องประมาณนี้เลย
ดูหูดูฝาบนกิ๊ก
โอ้ติ๊กเกอร์เดิมยังอยู่เลย
รถนี่ล้างเลยนี่โคตรสวยเลยนะ
แต่ไม่ได้ล้างเลยอันนี้เป็นรถลุยๆจริงๆหูแบตเตอรี่สภาพดีอยู่เลยนะเนี่ย
แบบนี้ให้ให้เขาปะเนี่ย
ให้สิครับ
ต้องให้แบบนั้นราคาเนี้ย
ราคานี้
ไอ้กิ๊กมันชอบขายรถออกให้ลูกค้าถือแบตมาใส่
ร้าน
บางคันถอดล้อออกด้วยให้ลูกค้ามาเอาล้อมาใส่เอง
มีมีตำหนิอยู่ตรงนี้นิดนึงซ่องมุมนี่
นี่รายละเอียดเราต้องเอาให้ชัดนะ
บุบนิดนึงแล้วก็มี ผุนิดนึงไม่ถึงกับนาเกียรแต่คาสีไม่มีผุเลยผมตั้มใช่คาสีเลย
อืม นี่ทุกอย่างต้องชัดเจนครับเหมือนคุณมาดูรถรถเองเลยเนี่ยเราก้มให้ดูหมด
เอออันนี้อันนี้ยางเยิงก็ยังพอใช้ได้อีกนานเนี่ยดอกลึกๆเลยนี่
อืม
ดอกลึกแล้วตำหนิข้างนี้ข้างนี่มาจากก็
ล้อเลยยางนี่สวยนะ
เนี่ยสีมันเริ่มปุออกมาแต่ยังไม่ผุ
อ่า รายละเอียดเราเอาแบบชัดเจนจริงนะเพื่อนๆไม่มีหมกเม็ดแน่นอนเดี๋ยวขอขึ้นไปฉายหลังคาทีเดียวกิ๊ก
ยังไม่ผุ ได้ได้ได้
พาขึ้นไปดูตรงหลังคาหน่อย อ่ะนี่อ่ะเห็นไหม
มาเรา เนี่ยขึ้นอุ้ยยืนได้นี่ว่า
เอาโหดูความแข็งแรงครับ นี่ข้างบนมีเป็นแหลกอีก
ไว้ของได้สบายเลย
นี่พูดถึงเนี่ยล้อพวกนี้นะเพื่อนๆล้างออกหมดเลยนะ
ล้างเนี่ยทู่ก็ยังออกอ่ะเนี่ยแต่ไม่ได้ล้าง
อืมเนี่ย ล้างขัดออกหมดสวยเลย
เจ้าของขับลงอะไรเพชรบูรณ์สระบุรีจากบ้านโป่งไปอ่ะ
ข้างบนไหนบอกรายละเอียดการแต่งหน่อยใส่สปงสปอตไลท์ก็สวยนะ
เออใส่สปอตไลท์ก็สวยเนี่ยเอ้ยมีมีรูรอยใส่สปอตไลท์ได้ด้วยเนี่ย
เนี่ย เนี่ยอ่ะ แนวทางการแต่งนะครับติดสปอตไลท์ทำท่อขึ้นบนเลยเพื่อนๆ ติด snorkel หน่อยนะกิ๊กนะ
ใช่ครับอันนี้ เขาเรียกว่าแคะแคะนะยักษ์แคะ
ใช่สานต่ออีกผมว่าอีกไม่เยอะครับพร้อมรบแน่นอนเพราะตอนนี้รถมันก็ค่อนข้างที่จะพร้อมรบแล้ว
พร้อมรถถูกต้องทะเบียนแจ้งแบบเขาเรียก
มันดีตรงที่ว่า
แจ้ง
ต้องคุยกันก่อนเราไม่เวอร์นะเพื่อนๆตู้ปลาเดิมๆคันหนึ่งซื้อเข้าเท่าไหร่
โอ้โหหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นไร้สภาพนะได้สภาพเลยแล้วนี้ได้ทำการเนี่ย
เจ็ดแปดหมื่นอ่ะ ไล่สภาพไปเลยต้องมี ถ้าเอาตู้ปลามาทำแสนหนึ่งไม่อยู่ครับทุกวันนี้เพื่อนๆค่าแจ้งค่าดัดแปลงโคตรแพงเลย
แต่ง ไม่อยู่ไม่อยู่ ค่าแจ้งค่าดัดแปลงค่าแหลก ค่าหล่อยางก็ไล่ตังค์นะหล่อยางชุดเนี่ยก็ไล่ตังค์นะยางก็สภาพดี
ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นเราขายกันที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
บาท ก็อยากให้เพื่อนๆพิจารณาดูนะครับราคานี้ว่า พอใจ ถูกหรือแพงนะ
ขับนิ่มๆเลยพี่ๆอยากให้มาลองขับ
รายละเอียดเยอะมากๆนะพวกสปอร์ตลงสปอร์ตไลท์นะครับทำมาดีครับรถมันไม่ใช่รถจอดครับเป็นรถที่ใช้งานทุกวัน
รถเขาใช้งานจริงๆเขาเลยไปติดแก๊สเนี่ย
นี่ฟงฟิล์มอะไรใหม่หมดเลยนะเพื่อนๆ
สภาพดีที่ปัดน้ำฟงน้ำพ่นใช้งานได้ครบเลยคันนี้
อ่า ก็เรารีวิวให้ดูประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสนใจโทรมาที่เบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าสามหนึ่งสองสี่สี่สองห้าห้าครับกิ๊กคูซัมเมอร์ยินดีรับสายหรือว่า add ไลน์มาข้อรูปซอกไหนมุมไหนแล้วก็ยินดีเลย
โทรกล้องได้
โทรกล้องมาดูรถได้ดิ
ก็คือเบอร์โทรเนี่ยก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วย
เป็น ไอ ดี ไลน์ด้วยศูนย์เก้าสามหนึ่งสองสี่สี่สองห้าห้า
อ่าเดี๋ยวให้เขาขึ้นไว้ตรงนี้เลยให้ตะ อ่าขึ้นไว้เลยนะเบอร์โทรจะได้ชัดเจน
ขึ้นไปเลย แล้วฝากเบอร์คุณตั้มไว้อีกเพื่อผมเข้าไปเลี้ยงวัว
อ่าศูนย์เก้าหนึ่งครับเจ็ดเจ็ดสามเก้าห้าสองเก้านะครับเราสองคนก็ทำรีวิวแบบชัดเจนตรงไปตรงมาให้เพื่อนๆดูแล้ว
ตรงไปตรงมาเมื่อท่านมาดูรถด้วยตัวเองเมื่อท่านมาลองมาทำ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับคุณกิ๊กวันนี้วันที่ห้านะ
วันนี้
ห้าเดือนห้านะ
วันนี้วันที่ห้าพคสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา
ห้าเดือนห้าถ้าใครจบภายในวันนี้นะครับคุณกิ๊กจะลดให้เก้าบาท
เก้าบาททันทีเลยเอาไปเลยโปรโมชั่นลดทันทีเก้าบาท
ได้ส่วนลด เก้าบาท <laughs> โอเคนะครับประมาณนี้นะเพื่อนๆรีวิวให้ชมทุกซอกทุกมุมนะครับรถอยู่บ้านโป่งราชบุรีนะครับ ถ้าน่าสนใจมาทดลองขับได้เลยนะครับคันนี้
ใช่กับภาระกับราคาเพียง เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นี่ให้ภาพบรรยายว่าคุ้มหรือเปล่า
ต้องบอกว่าเนี่ยขายรถมาตั้งนานเราไม่เคยได้มาเลย
ไม่เคยได้รถตรงนี้มาเลยและที่สำคัญเป็นรถที่เขาใช้งานจริงๆอ่ะเดินทางจริงๆให้รถเป็นอย่างเงี้ย
พร้อมใช้งาน ใช่คันนี้ต้องแจ้งก่อนครับว่าเราไม่มีราคาตัดให้พ่อค้านะครับเราอยากให้ลูกค้าและพ่อค้าทุกท่านได้ราคาเดียวกันเลย
ได้ราคาเดียวกันเลย
ใช่ให้คุณเอาไปใช้กันเถอะคันนี้พอรถมัน
มันก็เหลือไม่กี่บาทละจริงๆไงคนรถเทิร์นกันเข้ามา
ใช่ครับ นี่ตีเทิร์นเข้ามาหนึ่งแสนนะเนี่ย
ใช่ตีเทิร์นว่าหนึ่งแสนเหมือนได้ค่ายคัน
<laughs> ใช่
อื่นไป
ใช่ครับพูดแบบไม่อายเลย
ถ้าทำเองเกินหนึ่งแสนแน่นอนพี่พี่
เกินแน่นอนครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาดพันสี่ร้อยซีซี
เครื่องยนต์เป็นพันสี่มั้งในเล่มพันสามกว่าก็พันสี่
อ่าเครื่องยนต์พันสี่
รถใช้ได้สองระบบ
เดี๋ยวขอเปิดประตูฝั่งนี้ดูหน่อย
แก๊สและน้ำมันน้ำมันและแก๊ส
มาครับ
แต่แก๊สไม่ได้ลงเล่มหน้าย้ำไว้ก่อนนะภาษีไม่คาดแอร์เย็นช่ำ
ภาษีไม่ขาดนะ
ภายในสะอาดยังไม่ล้างยังสะอาดอยู่เลยเนี่ยเดินทางไม่เดินทางก็ดูดิมีที่หนีบเนี่ยเอาไว้ดูระยะทางดูจี
ใช่ ใช่
พี เอส เบาะนุ่มๆตูดเลย
โอเค โอเคนะประมาณนี้นะเพื่อนๆนี่เกียร์ก็จะเป็นระบบตรงนี้นะครับมีขับสี่
ขับสี่
เบรกมือใช้งานได้
โอ้ยใช้ได้สิสมบูรณ์ค่อนข้างที่สมบูรณ์
ก็โดยรวมสมบูรณ์ครับโอเคครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอจะยาวเกินไปนะครับก็ฝากเพื่อนๆทางบ้านแดงด้วยนะครับกด ถูกใจกดสับตะไคร้อะไรที่เขาพูดอะ
กด
ปักตะไคร้
ถูกใจก็ปักตะไคร้ปักกล้วยอะไรต่างๆปักอ้อยครับทำไปเถอะอะไรก็ได้ถ้าชื่นชอบ
<laughs> ทำไม่ได้
ถ้าไม่ชื่นชอบอย่าดราม่ากันนะ
อ่ะ
เลื่อนผ่านไปก็ยิ่งดีอย่ามาดราม่ากัน
โอเคครับงั้นคลิปวิดีโอนี้เราสองคนก็ขออนุญาตกราบสวัสดีครับ